สวัสดีค่ะพบกับช่อง Numfonchannel นะคะ คลิปนี้น้ำฝนจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ในการตั้งค่าวิดีโอเด่นแบบนี้นะคะ จะเป็นช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องนะคะ เราสามารถเอาช่อง YouTube ช่องไหนก็ได้นะคะ มาใส่ในหน้าแรกของช่องของเรานะคะ เป็นการโปรโมทช่องให้เพื่อนๆ หรือว่าคนที่มีหลายๆช่อง YouTube ก็สามารถทำตามน้ำฝนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนไปที่ Google Chrome นะคะ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ YouTube Studio ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เราจิ้มที่จุด 3 จุดข้างบนนะคะ แล้วก็จิ้มที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเราใช้อยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะ จิ้มที่ลงชื่อเข้าใช้ ระบบก็จะเข้ามาหลังบ้านนะคะ จะเข้ามาหลังบ้านของ YouTube แล้วก็รอสักครู่นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบว่าเหมือนเราใช้ในคอมพิวเตอร์ เมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ ก็ให้มาที่แถบข้างๆนี้นะคะ ข้างซ้าย ให้จิ้มไปที่การปรับแต่งนะคะ เมื่อมาถึงแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มที่เป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็เขียนว่าเพิ่มส่วนนะคะ ให้ทุกคนจิ้มไปที่เครื่องหมายบวกเพิ่มส่วนนะคะ เสร็จแล้วเราจิ้มใหม่ เสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าช่องเด่น ให้เราจิ้มไปที่ช่องเด่น ช่องเด่นนี้เราจะใส่ชื่อช่องอะไรก็ได้นะคะใน YouTube เราจะโปรโมทช่อง YouTube ให้เพื่อนก็ได้ หรือว่าเป็นช่อง YouTube ของเราเองก็ได้นะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อช่องนะคะ เราจะพิมพ์ FC น้ำฝน เราจะมาหาชื่อช่องกัน ยังหาไม่เจอนะคะ พิมพ์ใหม่ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ใหม่กัน FC น้ำฝน นี่นะคะก็จะขึ้นมาแล้วหนึ่งช่องของเรา เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคน จิ้มที่คำว่า เสร็จสิ้น เราก็จะเจอช่อง ที่เขียนว่าช่องเด่นเป็นชื่อช่องอีกหนึ่งช่องของน้ำฝนนะคะ เสร็จแล้วทุกคนก็อย่าลืมกด คำว่าเผยแพร่ข้างบนนี้นะคะ เมื่อกดลงไปแล้วก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวระบบ จะอัปเดตให้เรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาดูในช่อง YouTube ของเรานะคะว่า ช่องเด่นที่เราได้ตั้งค่าไว้เมื่อกี้ เราจะมาเข้า YouTube เข้าไปดูที่หน้าแรกนะคะ ช่องของคุณ นี่นะคะ สังเกตได้ว่าวิดีโอเด่นที่เราได้ตั้งค่าเมื่อกี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หน้าแรกของช่องของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องที่เรา ตั้งใจทำมากๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้มเข้าไปดูนะคะ ก็จะเป็น หน้าช่องแบบนี้เลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง FC น้ำฝนอีกหนึ่งช่องด้วยนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งช่องก็คือช่อง Numfonchannel นะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ